สวัสดีครับหลานๆครับ619 by น้าติง มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันที่น้าติงอัดรายการเนี่ยคือวันที่ 12 มีนาคม ก็เลยทำให้น้าติงนึกถึง ช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งใกล้เข้ามาแล้วล่ะ นั่นก็คือ wrestlemania ครั้งที่ 37 ก็เลยนึกถึงตอนที่น้าติงไปดู wrestlemania แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องของศึก wrestlemania ให้หลานๆได้ รับทราบกันนะครับ wrestlemania เนี่ยมีมาแล้ว 37 ครั้ง สำหรับ wrestlemania ครั้งที่ 37 ที่จะถึงนี้นะครับหลานๆครับ จะปล้ำกัน 2 วันนะครับ คือวันที่ 10 แล้วก็ 11 เมษายนนะครับ ปล้ำกันที่เรมอนเจมส์สเตเดียมนะครับ ที่แทมปาเบย์ฟลอริดา เพราะฉะนั้นพลาดกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็น wrestlemania ที่มีการจำหน่ายบัตร คนสามารถเข้าไปชมได้ ครั้งที่ 36 คราวที่แล้วเนี่ยเรียกว่าปล้ำในเวทีปิด แต่คราวนี้จะเป็นครั้งแรกครับของ WWE ที่จะเปิดให้คนเข้าชม หลังจากที่ปิดมา 1 ปีเต็มครับ wrestlemania ครั้งที่ 37 นะครับ วันที่ 10 และ 11 เมษายนครับ น้าติงก็มีความหลังกับ wrestlemania มาตั้งแต่ครั้งแรก ครั้งแรกก็เช่าวิดีโอดูครับ นะครั้งแรกนี่วันที่ 31 มีนาคมปี 1985 ก็ 30 กว่าปีที่แล้วนะ ที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นที่นิวยอร์ก ตอนนั้นก็มีคนดูอยู่ประมาณ 19,000 นะครับ 19,121 คนเนี่ยจำแม่นเลยนะฮะ ศึก wrestlemania ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ สู้กันระหว่างแบบสุดยอดอะนะฮัลค์โฮแกนเพิ่งเปิดตัวอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีศึก wrestlemania ครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตามมานะครับ น้าติงก็ เช่าวิดีโอสแควร์ดูเนี่ยแหละครับ เช่ากันเป็นประจำเลยนะ ครั้งที่ 2 ปี 86 ครั้งแรกปี 85 ที่นิวยอร์กเหมือนเดิม คนดูก็ประมาณ 16,000 17,000 19,000 อะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันมาโด่งดังเอาครั้งที่ 3 ครับ หลานๆครับ ตอนนั้นน้าติงเป็นนักพากย์และพากย์วิดีโอละ พากย์ wrestlemania ครั้งที่ 3 โอ้โห ไปกันที่นี่เลยครับซิลเวอร์โดมครับ ที่ มอนเทียกมิชิแกนนะ กลางแจ้งเลยนะ คนดู 93,173 คนครับ วันที่ 29 มีนาคมปี 87 ตอนนั้นถือว่าทำลายสถิติคนดูมากที่สุด มวยปล้ำนะ คิดดูสิครับ แล้วก็เลยไป นะ ไปแคนาดา ตอนนั้นฮัลค์โฮแกนเจอกับ อะไรอะบิ๊กจอห์นสตั๊ดอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ใหญ่ๆ แล้วก็ อังเดเดอะไจแอนอะไรประมาณนั้น ก็ ก้าวข้ามไปต่างประเทศครั้งแรกครั้งที่ 6 นะครับน้าติงก็ยังพากย์วิดีโออยู่เลยนะครับ ครั้งที่ 6 นี่ไปปล้ำต่างประเทศก็คือไปปล้ำที่แคนาดาครับ ไปปล้ำที่สกายโดม วันที่ 11 เมษายนปี 90 นะครับ ก็ถือได้ว่าโอ้โหสร้างความฮือฮามากๆนะครับ เป็น มวยปล้ำที่ไปตะเวนปล้ำถึงต่างประเทศคือไปแคนาดา มาถึงครั้งที่ 10 ครับวิดีโอสแควร์เมตตาเหลือเกินนะครับ ให้ตั๋วน้าติงไปดูมวยปล้ำครั้งแรกในชีวิตเนี่ยฮะน้าติงก็จะมาเล่าให้ฟัง ไปที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นนะครับ ชอนไมเคิลใครต่อใครมานะครับฮิตแมนเบรดฮาร์ต แล้วก็ โอเว่นฮาร์ตอะไรประมาณนี้ครับมา ปล้ำเราก็ได้ไปดูนะครับ เป็นแขกรับเชิญด้วยนะ ก็วิธีการไปของน้าติงเนี่ยแปลกน้าติงเคยไปอเมริกามาแล้วแต่ว่าไปอยู่แถบตะวันตกคือแถบ LA แถบ ไอ อะไรอะ LA แถบเนี่ยครับแถบตะวันตกอ่ะก็ไม่ค่อยได้เห็นหิมะนะครับ เห็นไกลๆนู่นไม่เคยไม่สัมผัสเลย น้าติงไปพร้อมครอบครัว ก็เอาครอบครัวไปด้วย ปรากฏว่าประหยัดครับ เอาครอบครัวไปอยู่วัดไทยที่อเมริกาฮะที่ LA แล้วน้าติงก็บินไปเลย บินต่อเครื่องบินไปที่นิวยอร์ก โดยมี ตั๋วโรงแรมนะฮะ ชื่อบอกชื่อโรงแรม ตอนนี้ก็จำไม่ได้ละแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์โรงแรม มีเบอร์โทรศัพท์ของ ภรรยาและลูกอยู่ที่ LA ที่วัดไทย พอมันไปพักเครื่องครับ ไปพักเครื่องที่แถว น่าจะเป็นที่ แหมน้าติงก็จำไม่ได้แล้วนะคนแก่นะคือพอไปพักเครื่องเนี่ยน้าติงก็ ไปโทรศัพท์สมัยก่อนโทรศัพท์เนี่ยมันไม่มีโทรมือถือไม่มีอะไรครับ ต้องใช้ การ์ดต้องไปซื้อที่นู่น พอการ์ดซื้อเสร็จเนี่ยเราก็โทรว่าตอนนี้มานะฮะมาถึงที่เดนเวอร์ไปถึงเดนเวอร์แหมนึกออกละ ก็โทรตรงที่สนามบินนะครับ โทรคุยกับภรรยา คุยกันไปคุยกันมาเขาเรียกขึ้นเครื่องครับมันแค่พักเครื่อง น้าติงก็ไปโดยลืมเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อโรงแรมลืมไว้ตรงเคาน์เตอร์ที่เราโทรศัพท์ครับ นั่งเครื่องไปถึง LA มหัศจรรย์มากครับ พอเครื่องบินจะลงเนี่ยมันมืดละ ชะโงกไปที่หน้าต่างเครื่องบินครับดู โอ้โห คนนิวยอร์กนี่มันมีระเบียบวินัยจริงๆเว้ย มันคลุมผ้านะรถจอดอยู่เนี่ย มันใช้ผ้าคลุมหมดเลย ไม่ใช่ครับ หิมะมันตกคลุมรถหมดเลย ไอเราก็แหมบ้านนอกอะนะไปถึงก็มองว่าเขาเอาผ้ามาคลุม ปรากฏว่าพอลงเครื่องเครื่องมันไม่ได้ลงไปที่สนาม นิวยอร์กครับ มันไปที่ฟิลาเดลเฟีย คือมันอยู่ที่นวกนะสนามบินนวก ก็คู่กันกับสนามบินของนิวยอร์กนั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็พอลงเครื่องบินปั๊บเราก็บอกว่าเราจะไปดูมวยปล้ำที่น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 ะครับ โชเฟอร์นั่งรถเมล์นะฮะเขาก็บอกว่านั่งคันนี้เลยไปเลยเราก็ไปอะครับ ใส่เสื้อเพื่อนเอาเสื้อมาให้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตทหาร แล้วก็มี กระเป๋าเป้ใบหนึ่งเพราะว่าแค่ไปดูมวยปล้ำเนอะไม่มีอะไรหรอก กางเกงยีนรองเท้าก็ผ้าใบตัวอันเดียว พอลง เครื่องหนาวมากโอ้โหอะไรกันเนี่ย พอขึ้นรถก็มีฮีตเตอร์นะครับนั่งรถเมล์ไปจากฟิลาเดลเฟียนั่งไป นะครับ พอนั่งข้ามสะพานมันก็บอกว่าเดี๋ยวข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ เสร็จแล้วก็จะไปถึงที่นิวยอร์ก แล้วก็บอกว่าเนี่ยพอลงตรงเนี้ยรถมันไม่ผ่านหรอก ลงโรงแรมอะไรเนี่ย ให้ลงไปแล้วเดินไปอีกประมาณ3บล็อก3บล็อกเขาก็3ซอยนะครับแต่ว่าเมืองนอกเขาจะมีระเบียบคือเขาจะ ผังเมืองเขาค่อนข้างจะดีอ่ะเขาก็จะมีล็อกล็อกล็อกเขาบอกว่าพอถึงล็อกที่3ให้เดินไปเลยเลี้ยวซ้าย หรือจะเลี้ยวขวาแล้วแต่คุณ โอ้น้าติงก็โอ้โหตายเลยเว้ยทำไงดีวะ ก็อ่ะลงรถเมล์เดินหิมะครึ่งหน้าแข้งครับพี่น้องครับหิมะเต็มโอ้โหหนาวมากจมูกกับหูเนี่ยจะหลุด เพราะเราใส่แค่เสื้อแจ็คเก็ตทหารธรรมดา เสื้อผ้าล่มอะไรประมาณนั้นนะ ก็เดินไปหนาวสั่นเลยนะครับไปถึงมันจะมีปล่องสำหรับ ทำความร้อนใต้ดินน่ะ เราก็ไปเกาะเอามือไปอังกันหนาวบ้าง ก็เดินไปแบบไร้จุดหมายเดินไปประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงได้ครับ เดินไปเดินไปเดินไปจน โอ้โหสงสัยว่าคิดว่าคงจะหาที่พักละวันรุ่งขึ้นก็จะกลับ นะครับก็จำรถเมล์ได้นะครับว่าจะไปขึ้นที่นี่แล้วไปซื้อตั๋วเครื่องบินกลับ LA กลับไปอยู่บ้านกับลูกกับแฟนที่วัดไทยนะครับ เชื่อไหมครับว่าเดินไปจนหมดแรงแล้วล่ะมันหนาวมาก น้าติงไม่รู้ทำไงอ่ะเอาว่าเข้าตรงนี้แหละ มันจะเป็นประตูหมุนๆนะครับประตูหมุนๆ เข้าไปถึงครับโอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าดวง มหาเฮงจริงๆโชคดีจริงๆ เชื่อไหมครับว่าเข้าไปปั๊บ มีคนไทยคนหนึ่งครับอ้าวน้าติงน้าติงไม่รู้จักเขานะแต่เขาอ่ะ เขาพักที่โรงแรมนี้ครับ แล้วโรงแรมเนี่ยคือไอ้ที่น้าติงเข้าไปเนี่ยคือโรงแรมที่ เขาให้น้าติงไปพัก เหลือเชื่อครับน้าติงก็ไปพักที่โรงแรมเนี่ยครับแล้วคนเนี่ยส่วนใหญ่เขามารอน้าติงแต่ว่าเขารอไม่ไหวแล้วเขากลับขึ้นไปนอนหมดละยกเว้นคนคนนี้ แล้วเขาก็เป็นรูมเมทกับน้าติงด้วย คือเขาก็มานั่งกินกาแฟรอ 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ 3-4 ทุ่มละน้าติงก็เจอเขาโอ้โหได้ถึงที่พักอะครับแล้ววันรุ่งขึ้นก็เตรียมตัวไป ท่องนิวยอร์กกับพรรคพวกที่เป็นทีมวิดีโอสแควร์ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปดูมวยปล้ำ นะครับมวยปล้ำก็สนุกครั้งแรกเลยได้ไปดูมวยปล้ำ wrestlemania ครั้งที่ 10 จากนั้นก็ไปดูอีกประมาณ 3 ครั้งนะครับก็ไปดูที่ จากเมดิสันสแควร์การ์เด้นน้าติงไปดูคนดูวันนั้นเนี่ยประมาณ 18,000 ก็เขาก็จะมีต่อนะครั้งที่ 14น้าติงไปบอสตันนะครับคราวนี้เริ่มช่ำชองนะครับก็ไปบอสตัน ไปที่เดอะการ์เด้นบอสตันการ์เด้นสนามบาสของทีมบอสตันเซลติกนะครับก็ไปเห็นความยิ่งใหญ่ แล้วก็ไปที่LA นะครับวันที่ 3 เมษายน วันนั้นไปกับครอบครัวเอาครอบครัวไปดูละกลัวหลง ก็ไปกันเข้าคิวดูกันเต็มที่ได้เข้าไปในห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนักมวยปล้ำโอ้โหเขาก็เหมือนกับ เป็นทีมงานอ่ะนะไปเห็นละคือเราเป็นแขกรับเชิญเราสามารถเข้าไปในห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวได้เราสามารถที่จะไป ทักทายนักมวยปล้ำมาถ่ายรูป มีคนมาดูแลน้าติงด้วยนะครับโอ้น้าติงก็ ยิ่งใหญ่มากไปเห็นอันเดอร์เทเกอร์กำลังเตรียมคิวไปเห็นสโตนโคเห็นใครต่อใครซึ่งอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นหลังฉากที่ยิ่งใหญ่และได้ถ่ายรูปมาด้วย ตอนนี้รูปหายหาไม่เจอไม่งั้นจะเอามาโชว์ซะหน่อย นะครับจาก Staples Center ก็ไปดูที่ออร์แลนโดมาจากครั้งที่ 21 กับครั้งที่ 24 ที่ฟลอริดานะครับคนดูเยอะขึ้นครับโอ้โห 74,000 ครับ แล้วก็ยังไปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นที่ฟลอริดาเนี่ยนะครับคนดู 78,000 แต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งนะครับที่น้าติงไม่ได้ไปดูนะภาคอยู่ก็ที่เท็กซัสนะครับที่ทางด้านของสนามฮาริงตันมั้งครับ ที่เท็กซัสเนี่ยคนดู101,000 กว่าคน ถือว่าเยอะที่สุดตอนนี้ยังไม่มีการทำลายนะครับ แล้วก็น้าติงก็ห่างหายจากการไปดูครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้งล่าสุด คนดู0 คน อันนี้ก็ตอนนี้ไม่ได้พากย์มวยปล้ำแล้วไป อยู่ เป็นติดโควิดกันนะครับน้าติงก็เมืองไทยก็ไม่มีการเอามวยปล้ำมาตั้งแต่ ครั้งที่เท็กซัสละนะ เขาไม่มีเอามวยปล้ำมาน้าติงก็ไม่ได้พากย์แล้วก็นั่ง ลุ้นดูตามเว็บไซต์บ้างอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะมีเทคโนโลยีเท่าไหร่นะครับ ก็ ครั้งสุดท้ายเนี่ยคนดู0 คนปล้ำเวทีปิดนะครับเมื่อวันที่ 28เมื่อวันที่เดี๋ยวสิ4 เมษายน แต่เขาไม่สามารถจะเลื่อนได้แล้วล่ะเนื่องจากว่าเรามีสปอนเซอร์ขายสปอนเซอร์ให้คนดูอะไร มีต่างชาติต่างประเทศเตรียมตัวดู ก็เลยเป็นสถิติใหม่ไม่มีคนดูนะครับ ล่าสุดเนี่ยใกล้จะถึงละ การจะได้มาของแต่ละคู่ของ wrestlemania ในยุคปัจจุบันมันมีที่มาที่ไป มันจะต้องผ่านศึก Royal Rumble มันจะต้องผ่าน อะไรต่อมีอะไรศึกเหนือเสือใต้ เส้นทางจะเป็นยังไงนั้นก็ มีให้ชมกันนะลืมบอกไปนิดนึงตอนเนี้ยน้าติงกลับมาพากย์มวยปล้ำแล้วนะครับพากย์กับน้องนิวซุปเปอร์สตาร์เนี่ยแหละ นะครับพากย์ให้กับทีบอร์ดแบนไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ แต่ว่าทีบอร์ดแบนใจปั้มก็ลงทุนซื้อลิขสิทธิ์มา แต่ว่าเป็นการพากย์ถ่ายทอดสดนะครับหลานๆก็สามารถดูได้นะครับ ก็ไปเป็น สมาชิกซื้อกล่องเขาแล้วก็ดู ถ่ายทอดสดศึกรอทุกวันอังคารเขาปล้ำกันวันจันทร์กลางคืน เราก็ดูเช้าเลยนะครับ เช้าเช้าคือเช้านะ7 โมงเช้าหรือ8 โมงเช้าเนี่ย ตอนเนี้ยเวลาเปลี่ยนแล้วต้องเป็น7 โมงเช้าวันอังคารนะครับ7 โมงถึง 10 โมง 3 ชั่วโมงเต็มนะ ดูวันจุใจเลยศึกรอแล้วก็สแมกดาวครับเขาปล้ำกันวันศุกร์เราก็ได้ดูวันเสาร์ ไม่ได้ช้านะ คือถ่ายทอดสดจริงๆเลย อเมริกาดูอย่างไรเราดูอย่างนั้นน้าติงพากย์ตื่นเต้นนะครับที่ได้กลับมาพากย์ติดตามชมกันน้าติงก็แล้วกันนะครับ วันนี้ wrestlemania สำหรับน้าติงในความทรงจำ ก็ คงจะต้องลากันเพียงนี้นะครับ อย่าลืมติดตามเพจของเรานะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ619 by น้าติงสวัสดีครับ